เน่บีเวอร์เห็นพ่อแกหรือเปล่าฮะฉันกลับมาเนี่ยไม่เห็นพ่อแกเลยคือว่าพ่อมาส่งผมที่บ้านแล้วพ่อก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะครับแม่ นี่ลูลี่โอ้โหดูเหมือนกับว่าเธอขายดีมากๆเลยนะทำไมขายดีขนาดนี้เนี่ยฉันเชื่อแหละว่าทำไมเธอถึงรวยไวเนี่ยฮะลูลี่ดูสิตอนนี้เนี่ยเธอยังไม่หยุดคิดเงินเลยเฮ้อฉันดีใจด้วยนะลูลี่ที่เธอเนี่ยมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะเจ้านายตอนนี้ลูลี่คือแบบว่าหัวหมุนมากเลยค่ะทำอะไรไม่ทันเลยอะไม่รู้ว่าจะจ้างพนักงานเพิ่มดีไหมเนี่ยอืมฉันว่าจ้างพนักงานเพิ่มก็ดีนะลูลี่เอาอย่างนั้นเหรอคะเจ้านายถ้าเกิดลูลี่จ้างพนักงานเพิ่มลูลี่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มสิอ้าวลูลี่มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเธอก็ต้องเสียเงินจ้างพนักงานเพิ่มอย่าบอกนะว่าเธอเสียดายตังค์เนี่ยฮะจะว่าแบบนั้นก็ได้ค่ะก็ลูลี่อ่ะไม่เคยมีเงินเยอะขนาดนี้ลูลี่ก็เสียดายตังค์ค่ะเจ้านายนี่ลูลี่ถ้าเกิดเธอไม่จ้างพนักงานเพิ่มเนี่ยเธอก็ต้องเหนื่อยแบบนี้นะฉันว่าจ้างพนักงานเพิ่มสักคนนึงก็ดีนะเออก็ได้ค่ะเดี๋ยวลูลี่เนี่ยจะไปประกาศหาคนงานมาทำงานกับเราใช่ลูลี่ฉันเห็นเธอเหนื่อยอ่ะฉันก็อยากให้เธอจ้างพนักงานเพิ่มเออว่าแต่เธอได้ข่าวบีเวอร์บ้างไหมลูลี่จะบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะลูลี่เจอบีเวอร์ค่ะบีเวอร์อ่ะมาทำงานขับแกร็บหาทำงานขับแกร็บนี่นะบีเวอร์จริงหรือเปล่าก็บ้านบีเวอร์รวยแล้วไม่ใช่หรอก็ใช่ละค่ะเจ้านายแต่พอลูลี่ถามบีเวอร์บีเวอร์บอกว่าบีเวอร์เนี่ยออกมาจากบ้านนั้นแล้วแล้วบีเวอร์อ่ะก็ทะเลาะกับแม่เขาเขาก็เลยต้องออกมาหางานทำเองค่ะเออแบบนี้ก็น่าสงสารบีเวอร์เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกคุณหนูตั้งแต่เด็กใช่ค่ะเจ้านายก็น่าสงสารแหละเพราะว่าบีเวอร์อ่ะไม่เคยทำงานเองตั้งแต่เรียนจบบีเวอร์น่ะเคยเล่าให้ลูลี่ฟังว่าตอนเด็กบีเวอร์รวยมากๆเพราะว่าเขาอ่ะมีพ่ออยู่แต่พอพ่อเขาไปเขาก็อยู่กับแม่สองคนแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าพ่อบีเวอร์ไปไหนอ่ะก็รู้ค่ะเพราะว่าบีเวอร์เคยเล่าให้ลูลี่ฟังบีเวอร์ลูกว่าไงคะพ่อ พ่อจะบอกกับลูกว่าลูกต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมฮะ ครับพ่อแล้วพ่อจะพาผมไปไหนครับเนี่ยพ่อจะพาลูกมาดูกิจการของเรานี่คือกิจการคอกม้าของเราลงมาดูสิลูกนี่แหละคือกิจการของลูกตอนที่ลูกโตขึ้นฮะอันนี้เหรอครับพ่อนี่ผมต้องรับผิดชอบกิจการตรงนี้เหรอครับเอางั้นจริงดิพ่อผมยังเด็กอยู่เลยนะแล้วผมก็ยังเรียนหนังสืออยู่เลยอ่ะพ่อรอให้ลูกโตก่อนโตขึ้นกว่านี้ตอนนี้ลูกยังเรียนหนังสืออยู่พ่อถึงบอกไงว่าให้ลูกเนี่ยตั้งใจเรียนแต่ว่าถ้าเกิดผมโตขึ้นกิจการนี้มันจะยังอยู่หรือเปล่าล่ะพ่ออ้าวก็ต้องอยู่สิไอ้ลูกคนนี้กิจการนี้พ่อสร้างมากับมือพ่อนะนะชอบม้ามากๆตอนนี้ที่คอกม้าของเราก็มีม้าหลายสิบตัวโหจริงด้วยพ่อม้าเต็มเลยอะอย่างเยอะเลยอะพ่อโห เฮ้ยม้าตัวใหญ่มากเลยผมขี่ม้าได้ไหมครับพ่อหยุดก่อนบีเวอร์ลูกยังขี่ม้าไม่เป็นเลยจะไปขี่ม้าได้ยังไงนี่หยุดเลยนะระวังม้าดีดใส่ล่ะแต่ว่าพ่อก็มีอีกกิจการหนึ่งให้ลูกดูแลนี่คือกิจการที่พ่อภูมิใจนำเสนอมากๆบอกเลยนะว่ากิจการนี้เหมาะกับลูกมากบีเวอร์โหพ่อนี่พ่อมีร้านหมูกระทะด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้อ่ะพ่อแล้วทำไมพ่อไม่เคยพาผมมากินน่ะฮะเฮ้ยร้านหมูกระทะสวยมากเลยอะพ่อก็เพราะว่าแกยังเด็กไงล่ะพ่อไม่อยากให้แกกินของพวกนี้มากแต่ว่าตอนนี้แกเริ่มโตแล้วพ่อก็จะพามาร้านหมูกระทะบ่อยๆนะแล้วทำไมพ่อต้องมาบอกผมตอนนี้ด้วยอ่ะผมยังเด็กอยู่เลยนะพ่อบอกผมไวไปหรือเปล่าวะบอกตอนนี้แหละดีแล้วเผื่อวันหนึ่งพ่อไม่อยู่แล้วพ่อจะไปไหนอะครับฮะเฮ้ยเรือเรือมีเรือด้วยไปไหนเนาะเหรอก็มาอยู่บนโลกนี้ยังไงล่ะบีเวอร์เจ้านายครับได้เวลาไปหาหมอแล้วครับเอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกนานแค่ไหนฉันถึงได้รีบบอกลูกฉันไว้ เน่ถ้ายังไงฉันฝากดูลูกฉันด้วยล่ะได้ครับเจ้านายแต่ผมว่าเจ้านายอยู่อีกนานนะครับเจ้านายอย่าเพิ่งรีบไปไหนเลยเจ้านายต้องแข็งแรงแข็งแรงนะครับฉันก็อยากจะอยู่นานๆแหละอยู่ดูลูกฉันโต เฮ้ย ไปละไปไปเรียกลูกฉันมาแต่ฉันไปรอที่รถไม่รู้ว่าตอนนี้แม่แกอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยฮะบ้านดูเงียบๆมืดๆนะเนี่ยก็น่าจะอยู่มั้งครับพ่องั้นเดี๋ยวผมไปดูแม่ให้นะแม่ครับเจ้านายครับแล้วเจ้านายจะไปหาหมอตอนไหนก็ไปตอนนี้แหละตอนนี้บีเวอร์ลงรถไปแล้วไปไปโรงพยาบาลพ่อครับแม่ไม่อยู่อ่ะแม่ไปไหนอ้าวแล้วพ่อไปไหนเนี่ยหรือว่าพ่อไปข้างนอกอีกงั้นเหรอพ่อไปทำงานแล้วเหรอเนี่ยตอนแรกนึกว่าพ่อจะเสร็จงานแล้วแล้วพ่อก็ไม่อยู่กับฉันเหมือนเดิมแล้วแม่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้บีเวอร์บีเวอร์ บีเวอร์บีเวอร์นี่ เอ้าทำไมลูกมานอนตรงนี้เนี่ยฮะบีเวอร์เห็นพ่อแกหรือเปล่าบีเวอร์ตื่นได้แล้วอ๋อ อ๋อใครอะฮะใครใครใคร อ้าวแม่ แม่เหรอครับเฮ้ยแม่แม่ไปไหนมาเนี่ยนี่บีเวอร์เห็นพ่อแกหรือเปล่าฮะฉันกลับมาเนี่ยไม่เห็นพ่อแกเลยคือว่าพ่อมาส่งผมที่บ้านแล้วพ่อก็หายไปไหนก็ไม่รู้อะครับแม่แสดงว่าตอนนี้พ่อแกไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ฉันน่ะนะมีเรื่องจะคุยกับเขาแต่ก็ช่างเถอะเฮ้ยไม่เคยจะอยู่บ้านเลยเฮ้ยหาอะไรกินแล้วกันนะบีเวอร์แม่ออกไปก่อนนะนี่บีเวอร์ <coughs> พ่อก็อยากจะถามลูกว่าลูกน่ะเอออยาก <coughs> เอออยากออกมาทำกิจการหรือเปล่าฮะหมายความว่าไงอะพ่อพ่อให้ผมออกไปทำกิจการเหรอ แล้วพ่อไม่อยากให้ผมเรียนแล้วเหรอฉันก็อยากให้แกเรียนนั่นแหละ <coughs> เออแต่ว่าฉันแค่ถามแกไว้ก่อนน่ะ เพื่อเออเผื่อฉันเป็นอะไรไป แกจะได้มารับช่วงต่อทันทีถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไปมันจะไม่มีคนดูแลกิจการแน่นอนแล้วพ่อจะไปไหนฮะพ่อจะไปไหนล่ะหรือว่าพ่อเป็นอะไรแต่ว่าพ่อไม่บอกผมหรือเปล่าคะพ่อฉันโอเคดี แต่ว่าฉันก็แค่ไม่สบายนิดหน่อยอ่ะฉันบอกแกไว้ก่อนแกพร้อมที่จะดูแลกิจการฉันหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไปตอนนี้จะบอกว่าผมไม่พร้อมอะพ่อ ผมยังอยากเรียนผมยังติดเพื่อนอยู่เลยอ่ะงั้นแสดงว่าแกไม่พร้อมที่จะดูแลกิจการฉันใช่ไหม ฮ่าฉันว่าแล้วเชียวก็ผมยังไม่พร้อมนี่พ่อผมยังเรียนอยู่เลยอ่ะแล้วผมก็อายุยังน้อยอยู่ใช่ผมไปทำธุรกิจแบบพ่อนี่นะบอกเลยนะว่าเครียดตายเลยอ่ะตอนนี้ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะพ่อผมน่ะยังไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยอันนั้นมันก็เรื่องของแกมันอยู่ที่ตัวแกฉันก็แค่ถามแกเฉยๆถ้าเกิดแกบอกว่าแกไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมฉันก็จะไม่ให้แกดูแลกิจการฉันเป็นอันว่ารู้เรื่องแล้วกันนะฉันไปละพ่อตกลงยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรไปแล้วใครจะมาดูแลล่ะเจ้านายครับเจ้านายโอเคหรือเปล่าครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะฉันว่าร่างกายฉันจะเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ เฮ้ยก็ยังไงซะฉันฝากดูแลครอบครัวฉันด้วยนะแต่ว่าเจ้านายยังไม่เป็นอะไรนี่ครับฉันบอกว่าไงฉันบอกว่าฝากดูแลครอบครัวฉันด้วยครับครับได้ครับเจ้านายพ่อพ่อพ่อ พ่อเฮ้ยพ่อ นี่พ่อพ่อเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอเฮ้ยพ่อพ่อเป็นหนักขนาดนี้เหรอบีเวอร์พ่อจะถามแกครั้งสุดท้าย ว่าแกพร้อมที่จะดูแลกิจการพ่อหรือไม่นี่พ่อพ่อป่วยอยู่นะยังจะมาถามเรื่องงานอีกเหรอฉันถามแกครั้งสุดท้ายว่าแกจะดูแลกิจการฉันได้หรือเปล่าไม่อะพ่อผมดูแลไม่ได้ ถ้าเกิดผมดูแลกิจการพ่อผมทำมันเจ๊งแน่เอาแหละงั้นก็แปลว่าแกไม่พร้อมดูแลกิจการฉันจริงๆด้วย งั้นไม่เป็นไร งั้นแกก็เรียนหนังสือไปเถอะพ่อพ่ออย่าเพิ่งพูดเรื่องงานเลยพ่อพักผ่อนเถอะนะพ่อยิ่งป่วยๆอยู่อะสรุปว่าพ่อแกเป็นอะไรฮะบีเวอร์พ่อแกป่วยงั้นเหรอใช่ครับแม่พ่อป่วยแล้วก็ป่วยมานานแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้อาการหนักกว่าเดิมพ่อก็เลยนอนโรงพยาบาลแล้วนี่แม่ไปไหนเนี่ยฮะแม่ไม่ได้ถามพ่อเหรอว่าพ่อเป็นอะไรบ้างอะฉันกับพ่อแกน่ะจะเลิกกันอยู่แล้วบีเวอร์ฮะนี่แม่จะเลิกกับพ่อเหรอใช่ฉันจะเลิกกับพ่อแกเพราะว่าพ่อแกไม่ยอมโอนธุรกิจให้ฉันสักทีไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคอกม้าหรือว่าธุรกิจร้านหมูกระทะพ่อแกก็ไม่โอนให้ฉันเลยทำไมพ่อไม่โอนให้แม่ล่ะก็ในเมื่อแม่เป็นภรรยาพ่อทำไมพ่อถึงไม่โอนล่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดฉันรู้ฉันไม่ต้องมาเครียดแบบนี้หรอกถึงว่าพ่อถามฉันว่าฉันพร้อมดูแลกิจการหรือเปล่า แสดงว่าพ่อไม่ไว้ใจแม่อย่างนั้นเหรอแล้วแบบนี้ใครจะมาดูแลกิจการแทนพ่อแล้วเนี่ยอ่ะอ่ะใครโทรมาเนี่ย เอ้าลูกน้องพ่อนี่เออฮัลโหลว่าไง ฮะ เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าบีเวอร์ บีเวอร์ไปไหนอะลูก พ่อ พ่อ ไม่นะพ่อ ไม่จริงใช่ไหมพ่อ ไม่จริง ไม่จริงอะ อะไรกันเหรอฮะ อ๋อ อ๋ออย่าบอกนะว่า เขาใช่ครับนายท่านเสียแล้วอะไรอะไม่จริงอะเมื่อกี้ฉันยังคุยกับพ่ออยู่เลยอะ หมอ ไม่จริงไม่จริง ฉันขอให้คุณไปสู่สุคติแล้วกันนะนี่ว่าแต่เขาน่ะได้เขียนพินัยกรรมไว้หรือเปล่าฮะฉันอยากรู้ว่าเขายกกิจการให้ใครผมรู้แค่ว่าเขาเขียนพินัยกรรมไว้ครับแต่ผมไม่รู้ได้ว่าเขายกกิจการทั้งหมดให้ใครแต่ยังไงซะฉันว่าเขาก็ไม่ยกให้ฉันหรอก ยังไงล่ะเปิดพินัยกรรมได้แล้วนี่พวกฉันรอมาหลายเดือนมากเลยนะนี่บีเวอร์ทำไมลูกไม่ตัดผมตัดเผ้าบ้างอะฮะคือว่าคุณท่านเขาบอกว่ากิจการคอกม้าทั้งหมดนั้นให้กับน้องชายเขานะครับให้น้องชายของคุณท่านเป็นคนดูแลทั้งหมดครับกิจการคอกม้านี่นะให้น้องชายเขาเป็นคนดูแลงั้นเหรอฉันว่าแล้วเขาไม่มีวันยกกิจการให้ฉันหรอกส่วนทรัพย์สินทั้งหมดนั้นเออเขาก็บอกว่าให้น้องชายเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองที่อยู่ในธนาคารเขาให้น้องชายเขาหมดเลยครับอะไรนะให้น้องชายเขาอีกแล้วเหรอเออรู้สึกว่าคุณหญิงจะได้เออเออ เป็นบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ได้กิจการเป็นร้านหมูกระทะครับร้านหมูกระทะริมชายหาดนั่นนะแล้วร้านก็ไม่ค่อยมีคนเข้าด้วยจะขายดีหรือเปล่าจะเจ๊งอยู่แล้วโอ้ยแต่ละอย่างที่ให้ฉันกับลูกนี่นะร้านหมูกระทะที่พ่อเคยพาฉันไปตอนเด็กๆนี่นาพ่อแล้วทำไมพ่อไม่เคยพาผมมากินน่ะฮะเฮ้ยร้านหมูกระทะสวยมากเลยอะพ่อก็เพราะว่าแกยังเด็กไงล่ะพ่อไม่อยากให้แกกินของพวกนี้มากแต่ว่าตอนนี้แกเริ่มโตแล้วพ่อก็จะพามาร้านหมูกระทะบ่อยๆนะว่านายท่านเขียนไว้แค่นี้ครับหมดแล้วครับในพินัยกรรมมีแค่นี้ครับสรุปแล้วคุณหญิงกับลูกของคุณหญิงได้เป็นร้านหมูกระทะกับบ้านหลังนี้ไปนะครับโอ้ยเซ็งบอกเลยว่าเซ็งมากฉันน่ะนะอยากได้กิจการคอกม้าเฮ้ยแต่ก็ช่างเถอะก็ยังดีที่ได้บ้านหลังนี้ เฮ้ยสรุปมีแค่นี้ใช่ไหมเฮ้ยเสียลมจริงเลยยังไงซะผมก็ขอให้คุณบีเวอร์ดูแลกิจการร้านหมูกระทะให้อย่างดีนะครับเพราะว่าพ่อของคุณรักร้านนั้นมากตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะแล้วเหรอแต่ว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าฉันไม่เก่งเลยฉันไม่เก่งเหมือนพ่อของฉันพ่อครับคือว่า ผม ผมขอโทษนะพ่อ ผมไม่สามารถบริหารร้านนี้ได้ ผมว่าผมจะขายร้านนี้ ผมขอโทษพ่อจริงๆนะ พ่อครับพ่อจะโกรธผมนะนี่คุณหนูจะขายร้านนี้เหรอครับใช่ฉันคิดดีแล้วฉันไม่สามารถทำได้อะฉันไม่เหมาะกับการทำธุรกิจฉันหวังว่าพ่อจะเข้าใจฉันนะ ฉันไม่สามารถบริหารร้านนี้ได้จริงๆ ผมขอโทษนะครับพ่อ และหลังจากนั้นบีเวอร์ก็ขายกิจการร้านหมูกระทะของพ่อเขาไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ร้านหมูกระทะนั้น มีคนรับช่วงต่อหรือยัง หรือว่าร้านน่ะถูกรื้อไปแล้วก็ไม่รู้ค่ะเจ้านาย ชีวิตของบีเวอร์เป็นแบบนี้นี่เองนะ ฉันว่าเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะคะ ร้านหมูกระทะนั้นบรรยากาศดีด้วยแหละ เห็นบีเวอร์เคยเอารูปให้ดูค่ะ แต่ฉันก็หวังให้บีเวอร์โชคดีแล้วกันนะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นแบบว่าเรื่องราวตั้งแต่เด็กจนโตของบีเวอร์นั่นเอง ก็รู้สึกว่าชีวิตของบีเวอร์ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ ไม่ต่างจากใครเลย และตอนนี้บีเวอร์ก็ได้ทะเลาะกับแม่เขา แล้วก็ออกมาหางานทำเอง และในตอนหน้าเรามาติดตามซีรีส์ตอนใหม่กันเนี่ยคะว่าจะเป็นซีรีส์ชื่อตอนอะไร และจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็มาลุ้นกันในวันอังคารหน้านะทุกคน วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอโทษนะครับ คือว่าผมเออมาสมัครเป็นพนักงานร้านกาแฟครับ ฮะ เดี๋ยว ฉันเพิ่งประกาศไปเมื่อกี้เองนะ ในเน็ตน่ะทำไมมาไวจังอะ